มาแล้วครับ อู้ เขาสองตัวเลยครับ นี่ตัวหนึ่งฮ้องอยู่ไกล ตัวนั้นอยู่ไกลครับ ลองเบิ่งครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องยามแลงๆ นะครับ ก็บ่แลงปานใดดอก โอ้ ก็บ่แลงปานใดดอก ผมก็ 4 โมงนะครับ พี่น้องบ่ต้องบอก พี่น้องก็ฮู้อยู่ดอกว่าอยู่ไส <laughs> นี่นาบ่สุกนะครับ คลิปที่ผ่านมานั้นผมว่าสิพามันต่อนกตูมนะครับ ว่าสิไปต่อหม่องพุ้นละนะครับ ว่าสิไปลองเบิ่งนะครับ เพราะว่าป่าเขามันแปนดีนะ ตอนผมมาตอนนั้น แต่บ่ฮู้ว่าเดี๋ยวนี้จักสิเป็นจั่งใดนะครับ ไป เดี๋ยวไปหาหม่องปักหุ่นกันเลยครับ อาจจะย้อนแสงนะครับพี่น้องครับ แนบอันถ่ายมาทางนี้นะครับ มากับไอ้งอนเบอร์ดีเฮาคือเก่านะครับ <laughs> ถ่ายใหม่คือเก่านะครับ ไป รอลุ้นรับชมไปนำกันครับพี่น้องครับ หามีโตเขาผมก็จั่งสิได้ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ไป นกเป็ดบ่ลงอีกบ่เนาะ <laughs> ไป ผมสิพาไปย่างเบิ่งทำเลก่อน เป็นตาคือบ่ล่ะ เสียงนกเขา สงสัยคลิปหน้าสิพาพี่น้องล่านกเขาแล้วครับ เสียงนกเขาเริ่มขันแซวซะ บรรยากาศครับ 4 โมง 5 โมงแลง 4 โมงกว่าๆ แล้วครับ ผมออกมา โอ้ เสียงนกเขาฮ้องครับ ผีไปทาง นกอีลุ้ม นกตูม โอ้ย ป่าเขาสูงนะครับพี่น้องครับ ผมมาเมื่อนั้นยังแนมเหลียวเห็นคันแทอยู่ วันนี้เหลียวบ่เห็นแล้วคันแท ไปวางไสน้อ คันแทคันนี้บ่ ไปหาหม่องกันเลยครับพี่น้องครับ พุ้นนะครับพี่น้องครับ หุ่นเฮา พี่เฮานั่งจอบอยู่พี่บาดนี้ นี่ครับ บังนี่อุ่มพอดีเลย เนี่ย สิพาพี่น้องนั่งจอบอยู่นี่ พุ้น พุ้น หุ่นเฮาอยู่ทางพุ้นนะครับ ระยะผมปักหุ่นนั่น 40 กว่าเมตร ลองเบิ่งมื้อนั้นคือจั่งฮ้องโตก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  อู้ แต่ว่ามามื้อนี้เขาสูงท่วมอันคันแทนาล่ะ มื้อนั้นเขาบ่ทันได้ท่วมคันแทนาเลยครับพี่น้องครับ มื้อที่พาพี่น้องมาตอนนั้น มื้อนี้เขาสูงท่วมคันแทนา ตอนแรกผมว่าจะเอาหุ่นไปปักไว้พุ้น เห็นบ่ คันแทนาเป็นแปลนนั่น แต่ว่าข้าวมันสูงนะ ย้านบางเทื่อมีโตมีหยังเข้ามานะ สิบ่เห็นโตมัน บ่เห็นหงอน บ่เห็นหัวมันนะครับ ผมเลยเลือกเอาไปปักไว้พุ้น ไปครับ นั่งจอบรอลุ้นไปนำกันครับพี่น้องครับ ผมสิพาพี่น้องนั่งอยู่นี่ล่ะนะครับ มีโตเข้ามาจั่งใดจั่งคอยติดตามรับชมครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายวิดีโอให้ชมครับ ลุ้นยาวๆ ครับพี่น้องครับ บินมาลงนี่นะครับพี่น้อง ว่านนี่ ใส่อยู่นี่ เห็นแต่หัวแดงจึ่งขึ่งอยู่นะครับ นกต่อผม บินเข้ามาแล้วครับ บินเข้ามาแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้หา บ่ทันได้เห็นอยู่ครับ สงสัยกำลังย่าง ถ่ามันอีกจักคราวครับพี่น้องครับ มาแล้วครับ โอ้ เข้าสองตัวเลยครับ นี่ตัวหนึ่งฮ้องอยู่ไกล ตัวนั้นอยู่ไกลอยู่ ลองเบิ่งบ่ครับ แต่ว่าตัวฮ้องอยู่ไกล มาสองตัวแล้ว มาครับตัวหนึ่ง เสร็จไปแล้วครับพี่น้องตัวหนึ่ง แต่ว่าเหลืออีกตัวหนึ่งครับ ยังฮ้องอยู่ <coughs> ผมยิงตัวนั้นไปบัดเสียงฮ้องเงียบไปละ แต่ว่าอยู่ในไฮ่นี่แหละครับ หันฮ้องอยู่ในไฮ่ เสียงบักใหญ่ ตัวนั้นอยู่ข้างหุ่นนั่นแหละครับ ถ้าฟังอีกครับพี่น้องครับ ถ้าเบิ่งอีกก่อน เกาเบิ่งอีกก่อนครับ เทื่อมันเข้ามานะครับ นี่ละตัวหนึ่งอยู่ในไฮ่นี่ครับ เสียงมันฮ้องว่าหั่นนี่เงียบไปแล้วครับ แต่ว่าตัวนั้นยังอยู่ข้างนกต่ออยู่เด้ครับ ตัวผมยิงทีแรกนั่น ยังอยู่ข้างนกต่ออยู่ครับ แต่ว่าเสียงตัวหั้นนี่เงียบไปละ ถ้าจอบเบิ่งอีกครับ ถ้าเบิ่งอีกจักคราวครับพี่น้องครับ เทื่อมันย่าง กำลังย่างมา โอ้ย พุ้นครับพี่น้องครับ ตัวนั้นอยู่พุ้น แม่ง ตื่นเสียงผมยิงตัวนั้นไปแบบไกลเลย นี่ครับ นี่ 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 เห็นบ่ครับ นี่ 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 ตอนแรกตัวนี้นะ มันบินลงมา บาดนี้ตัวนั้นขึ้นมาก่อน บาดนี้ไปพุ้นนะ สิบ่มาอีกแล้วบ่ครับ อยู่แบบไกลเลยพี่น้อง เกือบ 200 เมตรพุ้นละ มันตื่นเหมือนกัน มันตื่นที่ผมยิงตัวแรกนะ เจิดไปพุ้น พี่ยังอยู่อยู่ โอ้ เฮ็ดจั่งใดวะ ปืนนี่บ่ถึงแน่นอน ไกลแฮงครับ พู้น ฮ้องอยู่พู้น โอ้ย ถ้าเบิ่งอีกครับพี่น้องครับ เทื่อมันเข้ามา มึงเด้อ ผมสิส่องผ่านสโคปให้พี่น้องเบิ่งว่ามันอยู่ไกลส่ำใด พุ้นนะครับ พุ้น แดงๆ บ่เข้าครับพี่น้องครับ บินกายออกไปล่ะ ห่าเอ้ย นั่งจอบอยู่บักโดน นึกว่าสิเข้ามาอีก บินกายไปทางพุ้นเนาะหั่นนี่ พุ้น พุ้น ไปลงอยู่พุ้น พุ้น หานี่ผมนั่งจอบอยู่โดนหนึ่ง โอ้ มันสิบิน นึกว่ามันสิเข้าหุ่นอีกนะครับ นั่งจอบอยู่ ห่าเอ้ย ที่อันนั้นคราวหนึ่งบินออกไปพุ้น โอ้ย เสียดาย <laughs> ตัวใหญ่เด้อครับ ว่าหั่นนี่ ที่ผมจอบอันตัวที่สองนี่ ตัวใหญ่เด้ ตัวที่สอง ผมเห็นบินมาลง มาลงทีแรกนั้นบินออกจากไฮ่นั่น มาลงนี่นะครับ หม่องผมนั่งจอบข้างๆ หม่องผมนั่งจอบนี่ล่ะนะครับ ผมได้รอให้มันย่างไปหุ่น บัดอีกตัวหนึ่งเข้ามาหุ่นก่อนบัดนี้ ก็เลยยิงตัวนั้น บัดตัวใหญ่นี่ตื่นไปพุ้นบัดนี้ ไปพุ้นก็นั่งจอบอยู่โดนหนึ่งบ่เข้า โอ้ ไปๆ ไปเก็บตัวนั้นเลยครับ ไปบัดนี้เฮา โอ้ย ตั๋วกันนั่งจอบอยู่โดนหนึ่งว่ามันสิบินเข้ามาหาหุ่น ว่าแท้ๆ บินหนีกัน <laughs> ไปพี่น้องครับ ไปเบิ่งตัวนั้น อยู่บ่น้อ อาจสิเสียงแฮงเสียงค่อยเด้อครับพี่น้อง เนี่ยผมเว้าในคลิปนะครับ ผมก็ย้านนกตื่นคือกัน <laughs> เดี๋ยวมันสิบ่มันตับนะครับ โอ้ย พุ้น มันอยู่พุ้นบางหันนี่ อาจจะย้อนแสงนะพี่น้อง พุ้นมันอยู่พุ้นบางหันนี่ มันสะเดิด สะเดิดผมยิงตัวนี้ ไปอยู่พุ้น นั่งถ่ายอยู่บักโดนหนึ่ง เสือกบ่เข้า เสือกหนีไปทางอื่น ห่าเอ้ยว่ะ <laughs> อยู่บ่พูดตัวนั้นก็ได้ บ่ได้ย่าง มีแต่ปล่อย อันนี้ก็ปล่อยไปเลย พาพี่น้องถ่ายวิดีโอย้อนแสงนะครับ อดสาเบิ่งเอา ภาพอาจสิบ่ชัด อาจสิมัวแหน่ อยู่เนาะ โอ้ย ย้านบ่อยู่อยู่ โอ้ย บ่เห็นนะครับ โอ้ย ข้าแต่ใจเย็นหลาย มุดอยู่ไสบุนี่ นี่ละ ยิงอยู่นี่ละว่าหั่นนี่ เดี๋ยวเด้อ ให้ผมหามันก่อน บ่เห็นครับ โอ้ย บางหันก็ตีลังกาลงข้างนกเต็มๆ นั่นแหล้วบางหัน ก็ว่ามันสิเรียบร้อยจังได๋จังบ่อยู่เนาะครับ เบิ่งในวิดีโอคลิปนั่น ตีลังกาลงข้างหุ่น ก็ว่ามันเสร็จคาที่ จังได๋จังบ่อยู่ โอ้ย เสียดายเด้ ย่างหานำไฮ่นาก็สิย่ำป่าเขาเพิ่น เห็นนะครับพี่น้องครับ <laughs> บ่แม่นมั่นใจ 100 เปอร์เซ็นต์นั่นออกว่ามันอยู่ หาจังได๋ก็หาบ่เห็น ผีมันไปอยู่พุ้น นี่ผมยิงเยอะอยู่ซื่อนี่ แต่มันคานอยู่พุ้น ไปนอนขอรออยู่ โอ้ ว่ามันสิบ่ถืก ดังตับบักแข้งหนึ่ง <laughs> หาเบิ่งบักโดนหนึ่ง ได้ลองย่างไปทางพุ้น ไปเห็นพอดีนะครับ เอา หมานตับครับ แต้มหนึ่ง โอ้ย ไปครับพี่น้องครับ ผมสิพาไปอีกหมายใหม่อีกเฮา ซ้ำบ่ทันได้ค่ำ หาได้อีกจักหมายอยู่ หาตื่มกันเนาะครับพี่น้อง โอ้ย จอบตัวนั้นติ เสียดายแฮง บ่เข้าให้กันเลย บินเจิดไปทางอื่นเสย โอ้ย ว่ามันสิเข้า เอาครับพี่น้องครับ ลองเบิ่งหม่องนี้เบิ่ง เทื่อมันมา ไปพุ้น ผมพาไปนั่งสูงพุ้น เอามอไซค์จอดไว้หั่น โอ้ นกเป็ด ผมย่างมาหั่นบินขึ้นแซวเลย บ่แม่นเป้าหมายครับมื้อนี้นะครับ เทื่ออยู่แถวนี้มัน ท่านนี่มีผู้เขาเจ้ามาต่อนะครับ เทื่อมันเข้านะ ลองเบิ่งอีกหมายหนึ่งครับพี่น้องครับ โอ้ย เสียดายตัวใหญ่เด้ ได้ปานใดตัวน้อย <laughs> นะครับ บรรยากาศเลยครับ พี้ละ เฮามาลุ้นอยู่พี้ พู้น พู้นนกต่อมันบ่ไกลเด้ครับ ผมปักไว้ใกล้ๆ ใช่ล่ะ โอ้ย งอนแดงๆ หน่อยๆ หนึ่ง ป่าเขาท่วมหัวนกต่อผมนะ แต่ว่าเสียงฮ้องมาแต่ทางพุ้นมีอยู่เด้อครับ เสียงฮ้องทางพุ้นมีอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าต่อมันสิเข้าหรือบ่ หรือสิบ่เข้า ถ้ารอเบิ่งครับพี่น้องครับ เปลี่ยนหม่องซุ่มครับพี่น้องครับ ผมนั่งอยู่หั่นบ่เห็นอิหยังเลย แล้วก็มันไกลนำนะ ไกลเกินไปนะครับ เลยยับออกมาพี้ พุ้นครับ นกต่อผมเห็นแต่หัวอยู่พุ้น อยู่นี่จั่งสิเห็นกว้างนะครับ หาเห็นก็สิ มันหาดำๆ ขึ้นมาก็คือสิแม่นเพิ่นนะครับ <laughs> นำป่าเขา เพราะว่าเฮาแนมเบิ่งมันเขียวเด้ครับพี่น้องครับ ป่าเขามันก็บ่สูงนำอยู่นี่นะครับ คันแม่นมาก็สิเห็นหัวอยู่ดอก ดำๆ แดงๆ นะครับ พี้นกต่อผม นี่ คันแม่นเห็นมาก็พอได้ถ่ายวิดีโอภาพกว้างๆ ให้พี่น้องเบิ่งนำนะครับ เอา กล้องผมก็ได้ บ่เข้าแล้วครับ พี่น้องครับ นั่งโดนเติบละนะครับ เครื่องเป่าลมผมยังตั้งเถลออยู่เทิงรถคือเก่าอยู่ ไปเก็บหุ่นกันคือเก่าแล้วครับ <coughs> นั่งโดนเติบละ แสดงว่าเขาเจ้ามาต่อดู เสียงนกเขาหลายเลยครับ กู้กู้กู้อยู่ เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิพาจัดนกเขาครับ นกตูมเฮา นกตูมเฮาเริ่มสิบ่เข้าละนะครับ เสียงฮ้องอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าฮ้องอยู่ไกลอยู่ ฮ้องอยู่ทางพุ้น แต่ว่ามันบ่เข้าหาหุ่นนะครับ สงสัยมันแคะล่ะ คลิปหน้าเลาะนกเขาดีกว่าครับ ครับ เก็บหุ่นกันดีกว่า เบิ่งบรรยากาศไปนำเลยครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามแลง อุ้ย 5 โมงครึ่งแล้วตัวนี้ 5 โมงสิ 6 โมงแล้วครับ เบิดโอกาสอะ คันบ่เข้าก็บ่มา นกเป็ด นกเป็ด โอ้ย พุ้น มันกำลังสิมาตัวนี้ พุ้นครับ พุ้น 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 นั่น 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 เห็นบ่ครับ แม่นบ่วะ เดี๋ยวผมไปเอาเครื่องเป่าลมก่อน เปิดไฟ เปิดไฟครับพี่น้องครับ เบิ่งแหละครับ มันเป็นนก ต่อ ต่อ <laughs> โอ้ย หาเอ้ย ผมไปเอากล้อง เครื่องเป่าลมส่องเบิ่ง ต่อ ต่อ ต่อไม้ ต่อเขาจูดไม้นะครับ หานี่ เดี๋ยวไงไก่ดำคึกมึกอยู่เนาะ ผมก็ว่านก นกเป็ดหลายๆ เลยครับพี่น้องครับ บ่มีวี่แววมาใกล้เคียงเลย ตุกตุก บรรยากาศนะครับพี่น้องครับ ยามแลงๆ บ้านเฮากำลัง ช่วงนี้กำลังเขียวงามเลยครับพี่น้องครับ สูดอากาศแบบเต็มปอดเลยนะครับ ไป ผมสิออกเมือแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้ได้แต้มหนึ่ง หมานตับแต้มหนึ่งนะครับ บ่สิได้แต้มใหญ่บ่ได้ ได้แต้มน้อย เอาแต้มน้อยก็เอาคือเก่านะครับ พอได้ติดบ้านติดมือเนาะครับ มาหาอยากหากินเนาะ จั่งใดก็ได้ติดบ้านติดมือก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ ไป เจอกันวิดีโอหน้าครับพี่น้องครับ คลิปหน้าผมสิพาไปหาส่องนกเขาดีกว่านะครับ นกเขาหลายนะนะครับ ไปยามเช้าๆ ฟิงแดดเนาะครับเนาะ ไป เจอกันวิดีโอหน้าครับ ผุ่นเสียงฮ้อง แต่ว่าบ่เข้า แต่มันบ่เข้านะครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่ครับ สิไปนกเขาหรือสิไปนกตูมนะครับ งอนเบอร์ดี้เฮาก็เฮ็ดหลายแต้มเลยนะครับ ฤดูกาลนี้ หัวเถิกเบิด หงอนเบอร์ดี้ผมนะครับ ม่วนผมบ่ได้ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งกะได้อยู่เรื่อยอยู่ครับ แต่ว่าหังสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดูหลายก็สิว่า โอ้ ขยายพันธุ์แน่ว่าซั่น <laughs> นะ เจอกันวิดีโอหน้าครับพี่น้องครับ คลิปนี้ผมลูกอีสานสายล่านะครับ ลาพี่น้องไปแล้วครับ ครับ จบด้วยภาพบรรยากาศเขียวๆ นะครับ คลิปใดผิดพลาดขอโทษ ขออภัยพี่น้องท่านผู้ชมนำนะครับนะ หากินหาอยากนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ